เยอะหนึ่งคน เยอะจัง
นะครับ ตอนนี้ที่คริสแดงเชียงใหม่นะครับ จะเปลี่ยนเวอร์ชัน Area and Heat จี แอล ดี แปดสิบ เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ศูนย์ เป็น หนึ่งจุดสี่สอง นะครับ วิธีทำนะครับ Setup ก่อนอื่นนะครับ โหลดเวอร์ชันใหม่ล่าสุดใส่แฟลชไดรฟ์นะครับ แล้วก็เสียบแฟลชไดรฟ์แล้วก็ไป Setup ไปที่ Unity
ไปเลยรวยมีตังค์
Firewall นะครับ นะครับ เวอร์ชันของเครื่องจะเป็น หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ทำการอัปเดต เสร็จปุ๊บ เครื่องจะถามว่า Restart นะครับ อ่า โอเค นี่การ Restart ของเครื่องนะครับ อืม เสร็จแล้วปุ๊บ เครื่องก็จะถาม จะมีการตรวจสอบ ตอนนี้เครื่องกำลังเห็นนะครับ เวอร์ชันเก่าจะเป็น หนึ่งจุดสี่ศูนย์ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดจะเป็น หนึ่งจุดสี่สอง ถูกต้อง เพราะว่าเครื่อง mix ตรวจจาก ยู เอส บี เรียบร้อยแล้ว ทำการกดอัปเดตนะครับ ตอนนี้เครื่องกำลังอัปเดตนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ พออัปเดตเสร็จนะครับ จะมีปัญหาหรือว่าตกอย่าเพิ่งตกใจนะครับ เพราะว่าเครื่องจะถูก รีสตาร์ทใหม่ทั้งหมด แต่ถ้าเกิดเราเซฟโปรแกรมของซาวแต่ละวงทิ้งไว้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ตอนนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับในการอัปเดตก็จะมีของ จี แอล ดี Firewall Monitor Folder อะไรพวกนี้ จะถูกอัปเดตใหม่หมดล่าสุด โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วจะมีคำว่า report ขึ้นมา อ่า firewall อัพเดตเสร็จแล้ว มันต้องการบอกถามว่า reboot นะครับ กด reboot เข้าไป โอเค คราวนี้ก็มาดูกันนะครับ
คนที่เข้าตอนบ่ายโมงครึ่ง ไม่เกินบ่ายโมงครึ่ง รู้แล้วใช่ไหมว่าใครบ้าง รู้แล้วนะ ที่เหลือก็เป็นหัวหน้านะครับ ส่วนพรุ่งนี้ คนที่ ไม่ได้เข้าบ่ายโมงครึ่งก็คือสี่โมงไม่เกินสี่โมง หลังจากสี่โมงกลับไป ไม่ผมไม่ได้ไป แล้วทีนี้ พรุ่งนี้มีงานเลี้ยงร้อยห้าสิบโต๊ะ พักโต๊ะละสี่คน อาหารที่เราสั่งเป็นอาหาร โต๊ะจีน ก็คือจะมีแค่สามอย่าง มียำถั่วทอดข้าวเกรียบ พอโต๊ะสี่คนปุ๊บ กดมิเตอร์ เหล้ามีทางทางที่สั่งเขาจะจัดการมา มารวมที่โต๊ะอาหารเอาออกได้เลยแต่เราเตรียมตัว ครบแล้ว ทีนี้ใครลูกค้าคนไหนที่สั่งอาหารนอกเหนือเมนู สั่งเบียร์ สั่ง น้ำผลไม้
โอเคนะครับ ตอนนี้เครื่องจะถูก reboot ขึ้นมา นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่สอง นะครับ เวอร์ชันใหม่ล่าสุด แอดมินคิสวันแดง นี่ครับ แต่อย่าตกใจนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันจะถูก reboot มาใหม่หมดทุกอย่าง นี่นะครับ ถูก reboot ใหม่หมด ทุกอย่างถูก setup ทุกอย่างถูก restart ใหม่หมด จะตกใจนะครับ ให้กลับไปที่อยู่หน้าโปรแกรมก็คือ Setup นะครับ Setup แล้วก็ Memory อันไหนที่มันเป็นซาวของเรานะครับ สมมุติของผมจะเป็นวันแดง สิบเจ็ด นะครับ recall กลับมา กด yes โอเคนะครับ อ่า โอเค ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ กลับมาเหมือนเดิมหมดทุกอย่าง ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมนะครับ มีของอะไรก็ส่อง เนี่ย recall กลับมานะครับ โอเค กลับมาเหมือนทุกอย่างนะครับ ข้อแนะนำนะครับ คือ ในการรีอัพเวอร์ชัน Firewall นะครับ พูดง่ายๆก็คือ หนึ่ง อันดับแรกนะครับ โหลดเวอร์ชันใหม่ล่าสุดใส่แฟลชไดรฟ์นะครับ ใส่แฟลชไดรฟ์เสร็จรอ format ไปเลยนะครับ format ไปเลย แล้วก็ใส่แปะตัวโฟลเดอร์เข้าไป หลังจากนั้นก็กด Unity Firewall แล้วจะอัปเดต เสร็จแล้วเครื่องก็จะถาม Restart Reboot แล้วก็เครื่องจะตรวจสอบนะครับ ที่เหลือก็ตามขั้นตอนนะครับ โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ